วันนี้อุ้ยนำรถมาเสนอนะคะ เป็นโปรโมชั่นพิเศษนะคะ เป็นรถนิสสันอเมร่านะคะ หนึ่งจุดสอง E Sport Tech ปี สองพันสิบเก้า คันนี้แหละค่ะ คันนี้นะคะราคาอยู่ที่ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ งวดอยู่ที่ ห้าพัน นิดๆค่ะ เราไปชมรถกันเลยค่ะ ค่ะ รุ่นนี้เป็นนิสสันอเมร่านะคะ หนึ่งจุดสอง E Sport Tech ปี สองพันสิบเก้า ค่ะ คันนี้สวยมากค่ะ ตกแต่งด้วยสเกิร์ตรอบคันนะคะ กระจังหน้าโครเมียมค่ะ มีไฟ daylight ให้ด้วยนะคะ ล้อแม็กเดิมๆจากโรงงานเลยค่ะ สเกิร์ตรอบคันค่ะ สวยๆเลย ข้างหลังเป็นตกแต่งด้วยสปอยเลอร์หลังค่ะ มาดูภายในกันค่ะ ภายในตกแต่งด้วยเบาะผ้ากำมะหยี่ค่ะ ไมล์น้อย เครื่องเสียง ซี ดี ดี วี ดี บลูทูธ ยู เอส บี เกียร์ออโต้ ภายในกว้างขวางหรูหราค่ะ เรามาดูในส่วนเครื่องยนต์กันนะคะ เครื่องยนต์ หนึ่งจุดสอง อี ค่ะ เจ็ดสิบเก้า แรงม้า เครื่องยนต์ยังใหม่อยู่เลย ใจยังไงทักมาสอบถามที่จักรวาลคาร์เซ็นเตอร์ของเรานะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ หก ห้า สี่ เก้า ศูนย์ เก้า เก้า หนึ่ง หก เบอร์นี้นะคะ ค่ะ รถสวยคุณภาพดีต้องจักรวาลคาร์เซ็นเตอร์เท่านั้นค่ะ